สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกหนูนะคะได้ในหัวข้อชื่อเรื่องการพัฒนาสื่อการเรียนรู้โลกเสมือนจริง เรื่องพืชรอบตัว รายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ความสำคัญนั้นและที่มาของปัญหาการวิจัยนะคะ เทคโนโลยีเสมือนจริงหรือ AR เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้และการสื่อสาร และช่วยลดรอยต่อการปฏิสัมพันธ์ระหว่างโลกจริงกับโลกเสมือนสำหรับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง ในปัจจุบันจะต่อเนื่องและใช้ไปในอนาคต คือการประยุกต์ใช้กับอุปกรณ์ในลักษณะที่เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือสมาร์ทโฟนมากขึ้นสำหรับเทคโนโลยีเสมือนจริงนะคะ ทางด้านการศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ในการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ ในมิติที่เสมือนจริง ผู้เรียนเกิดกระบวนการร่วมกันเรียนรู้ครูผู้สอนเสริมสร้างความรู้ของผู้เรียนผ่านการสาธิตการสนทนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจในสิ่งที่ต้องการเรียนรู้ ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ที่มีความหมายเชื่อมโยง เนื้อหาที่ได้เรียนรู้กับสถานการณ์หรือวัตถุด้วยภาพสามมิติเสมือนจริง จึงทำให้การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดแต่ในห้องเรียนอีกต่อไป จะขยายสู่นอกห้องเรียนมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัยครั้งนี้นะคะ 1. เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้โลกเสมือนจริง เรื่องพืชรอบตัวรายวิชาวิทยาศาสตร์ 2. เพื่อใช้เป็นสื่อรายวิชาวิทยาศาสตร์การเรียนรู้เรื่องพืชรอบตัวชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ให้มีคุณภาพ 3. เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนหลังใช้สื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีเสมือนจริง คำถามของวิจัยนะคะ สื่อการเรียนรู้โลกเสมือนจริงเรื่องพืชรอบตัวสามารถพัฒนาคุณภาพนักเรียนได้หรือไม่ 2. นักเรียนมีความพึงพอใจในสื่อการเรียนรู้โลกเสมือนจริงเรื่องพืชรอบตัวหรือไม่ 5 นะคะ ทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ 1 นะคะ ปัจจรัตน์ ตับเปียนะคะ ได้พัฒนาชุดสื่อประสงค์และโลกเสมือนจริง ประสานโลกเรื่องโครงสร้างและทำงานของหัวใจสำหรับนักศึกษาประถมศึกษาปีที่ 5 ทั้งนี้นะคะ เพราะความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของโครงสร้างและหน้าที่ของระบบต่างๆ มีความสำคัญ ซึ่งการนำเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง มาใช้ในการเรียนรู้จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาบทเรียนที่มีความซับซ้อน สุทธิการ 2 นะคะ สุทธิการ โบจักรพันธ์ ได้พัฒนาชุดแอปพลิเคชันการเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์ด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง โดยเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันการเรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารของมนุษย์ด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์การเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยแอปพลิเคชันเทคโนโลยีเสมือน จริง 3 นะคะ เกวลีผาใต้ ศึกษาสื่อการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง เรื่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษสัตว์โลกน่ารู้ได้การวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริงคำศัพท์ภาษาอังกฤษสัตว์โลกน่ารู้ เพื่อประเมินความพึงพอใจโดยกลุ่มตัวอย่างของนักเรียนอนุบาลที่อนุบาล1ถึง3โรงเรียนบ้านป่าหวาย จังหวัดสกลนครจำนวน 30 คน และประเมินความพึงพอใจของสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีเสมือนจริง สถิติที่ใช้ได้ 3 นะคะ วัชรพงษ์แพร่วงศ์ศึกษาการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ วิชาวิทยาการคำนวณด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริงสำหรับนักศึกษาประถมมัธยมศึกษาปีที่ 1 เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้ วิชาวิทยาการคำนวณด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง เพื่อตรวจสอบหาค่าประเมินสื่อของคุณภาพวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ผลการวิจัยพบว่า การพัฒนาสื่อวิชาวิทยาการคำนวณในโลกเสมือนจริง ประกอบด้วยโมเดลเฟอร์นิเจอร์หุ่นจำลอง3มิติ คุณภาพเทคโนโลยีได้ผ่านการประเมินคุณภาพของผู้เชี่ยวชาญ โดยรวมอยู่ในระดับมาก 4 5 นะคะ พงศธรปาลีนะคะ ได้ศึกษาเกี่ยวกับกระบวนการเรียนรู้ แบบจินตวิศวกรรมด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริงคู่แฝดในสภาพแวดล้อมของห้องปฏิบัติการ เสมือนการเขียนบทความวิชาการ ครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศึกษากระบวนการเรียนรู้และจิตวิทยาด้วยเทคโนโลยีเสมือนจริง 6 สมมุติฐานนะคะ และกรอบแนวคิดในการวิจัย 1 นะคะ เทคโนโลยีเสมือนจริง เรื่องพืชรอบตัวมีประสิทธิภาพไม่ต่ำกว่า 0.70 2 นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนโดยใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง
7. ขอบเขตของการวิจัย ประชากร ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ได้แก่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 หัวข้อที่ 8 การให้คำนิยามเชิงปฏิบัติที่จะใช้ในการวิจัย มีอยู่ด้วยกัน 4 หัวข้อ 1. เทคโนโลยีเสมือนจริง หมายถึงเทคโนโลยีที่ใช้สร้างสภาพแวดล้อมที่มีความคล้ายคลึงกับโลก หรือสภาพแวดล้อมที่มีอยู่ในโลกจริง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถสร้างประสบการณ์ที่เข้าใจ และมีความเสมือนจริงในการใช้งาน โดยใช้เทคนิคต่างๆ เช่น การสร้างภาพสามมิติ การเคลื่อนไหวที่สมจริง เสียงสะท้อน 2. สมาร์ทโฟน หมายถึงโทรศัพท์ที่รองรับระบบปฏิบัติการต่างๆ เหมือนยกเอาคุณสมบัติ PDA และคอมพิวเตอร์มาไว้ในโทรศัพท์ เช่น iOS 3. สื่อการเรียนรู้หมายถึง หนังสือที่จัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อเทคโนโลยีเสมือนจริง ที่ประกอบด้วยเนื้อหาของพืชเป็นการเรียนรู้ 4. ความพึงพอใจของผู้เรียนหมายถึงคะแนนที่ได้จากแบบวัดความพึงพอใจของผู้เรียน ที่มีต่อการใช้สื่อเสมือนจริง เรื่องพืชรอบตัว ที่คณะผู้วิจัยได้สร้างและพัฒนาขึ้น 9. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการวิจัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเสมือนจริง เรื่องพืชรอบตัว และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่เพิ่มขึ้น 10. ระเบียบวิธีการวิจัยในการวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยแบบทดลองให้กับเด็ก จะใช้ spatial.io ในการทดลอง แล้วก็จะมีแบบทดสอบหลังเรียนแล้วก็ก่อนเรียนค่ะ 11. ระยะเวลาในการดำเนินงาน ใช้ระยะเวลาทั้งหมด 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ถึงมกราคม 2568 12. งบประมาณในการใช้จ่าย จะใช้จ่ายอยู่ประมาณที่ 500 บาท จะใช้ในการทำสื่อวิจัย 13. บรรณานุกรม จะเป็นบรรณานุกรมเกี่ยวกับการวิจัย ไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีเสมือนจริง การพัฒนาชุดสื่อผสมแบบโลกเสมือนจริง หรือว่ากระบวนการเรียนรู้แบบจินตวิศวกรรม 14. ภาคผนวก 15 ประวัติของผู้ดำเนินการวิจัยก็คือพวกหนูเองค่ะ